Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูศึกดวลนะศึกดวลในเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์นะครับผมซึ่งเป็น ไอ ดี หลักนะตัวนี้คือตัว ไอ ดี หลักของ LUNGYUT เลยนะครับผมก็ ตอนนี้ก็โกเค็ตสึก็ปั้นไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมก็ถือว่า damage นี่รุนแรงจัดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวก็เราไปชมกันนะครับผมสำหรับศึกดวลปีศาจในครั้งนี้นะครับ ก็ได้แชมป์มานะครับผมแต่ผมเนี่ยจะพาไปดู replay นะครับผมพาไปดู damage ของเจ้าโกเค็ตสึกันนะครับผมว่ามันจะโหดร้ายขนาดไหนนะครับผมรุนแรงขนาดไหนนะครับผมอ่ะ ก่อนอื่นนะครับผมผมขอไปดูพลังในอันดับก่อนนะฮะตอนนี้นะครับผมอันดับของเราเนี่ยคือ อยู่ที่สิบล้านนะครับผมสิบล้านนะยังไม่ได้อัพอัปเดตอะไรมากมายนะครับผมก็ตอนนี้คือแบบรอก่อนรอรอให้เขามาจี้ตูดก่อนเออแล้วถึงจะถึงจะทำพลังหนีไปอะไรแบบนี้นะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวก็ไปดูผ่านด่านผ่านด่านก็อยู่ที่อันดับหนึ่งนะตัวละครสุดแกร่งนะก็เป็นเอ่อด้วงเจ็ดดาวนะครับผมด้วงเจ็ดดาวของ LUNGYUT เองด้วงเจ็ดดาวของ LUNGYUT เองนะครับผมค่า status ก็โจมตี สองแสน นะครับผม เอช พี นี่สามล้านสามนะครับผมอัตราคริมียี่สิบหกกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ อยู่ที่สองล้านห้านะครับผม ค่าพลังรวมนะอยู่ที่สองล้านห้าสำหรับเจ้าอาชูล่าคาบูโตะนะครับผมก็กิวก็กิวอันดับหนึ่งอะครับกิวอันดับหนึ่งอะครับผมโอเคก็ถือว่าสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็ถือว่ามีคนเล่นเยอะเลยนะผมก็ได้ต่อสู้กันแบบยาวๆเลยนะครับผมกับกิวคู่ต่อสู้ของอ่า LUNGYUT นะครับผมกิว LUNGYUT มีคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อมากๆเลยนะครับผมคือกิวซิตี้ฮอลนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเออมีอะไรบ้างก็มีกิจกรรมตรุษจีนนะเชิดสิงโตนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมถ้าเกิด ใครมีกระป๋องเยอะๆเนี่ยผมว่า ก็น่าจะใช้อยู่นะสักนิดหน่อยนะแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลยนะฮะสำหรับกระป๋องม่วงนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูอันดับ damage นะอันดับ damage ของ LUNGYUT อยู่ที่อันดับสองนะก็มันค่อนข้างเปลืองกระป๋องม่วงมากๆเลยผมก็เลยแบบไม่ต้อง ไม่อยากจะใช้เยอะครับนี่ครับผมก็ซื้อไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ภารกิจตรุษจีนก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้ไม่มีอะไรฮะเดี๋ยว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 มันมีให้สุ่มอีกไหมเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะผมขอเลือกนี่นี่โอเคมันมีกิจกรรมมาก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูศึกด่วนเรามาสุ่มอันนี้กันดีกว่าครับผมผมเลือกเป็น ขอพรขั้นต้นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบวขอพรขั้นกลางหรือชั้นที่สองนะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะฮะตอนนี้มีอยู่ สองพันเก้าร้อย นะฮะไปครับผมขอขอหน่อยขอเป็นแบบ อยากได้อันนี้ครับผมคือแบบออกมาให้หมดเลยแบบไม่ต้องหมดเยอะอะไรแบบนี้ครับผมปรึ๊บ ไม่มาผมไปต่อฮะจังหวะนี้ปรึ๊บก็ยังไม่มานะครับผมคอกับโซนะฮะ คอทะเลลึกกับโซทะเลลึกนะครับผมผมเลือกไว้นะโอ้โหไม่มานะออกยากนะ ขนาดการ์ดคืนค่าก็ออกยากนะเอามาแล้วครับผมคอ รางวัลคอทะเลลึกนะครับผมมาหนึ่งชิ้นนะครับผมโอเค ก็คงล้างกระดานแหละครับผมไปไปกันต่อไปมาดูกันว่ามันจะเกลือขนาดไหนนะ โอ้โหนี่จะหมดแล้วนะไอ้บัตรอันนี้เราจะหมดแล้วนะครับผมไป ปึ๊บปั๊บโอ้โหไม่มาครับผมคือแบบผมว่าของมันแบบ แจกกระจิบกระจอยเอามาอีกแล้วครับหนึ่งอันเฮ้ยถือว่าดีนะถือว่าดีนะออกไวยูออกไวยูครับผมมาฮะจังหวะนี้ปึ๊บ โซมาครับผมขอโซอีกอันหนึ่งผมเลิกเลยนะโอ้โหเหลือเก้าร้อยเองครับดูดิ เหลือเก้าร้อยเองครับผมโอ้ my god ยังเหลืออันนี้ตั้งสี่ สามโอ้โหสิบเอ็ดโอ้โหคลิปอันนี้อย่างเยอะ โอ้มาอีกสามครั้ง ปึ๊บ ไม่มาครับผม มาอีกครับมาอีกครับ ปึ๊บมาแล้วพอแล้วครับผมพอก่อนนะฮะพอก่อนเพราะว่ามัน มันค่อนข้างเปลืองนะเก็บไว้แล้วสะสมไว้ครับผมเพราะว่ามันนับถอยหลังอีกสิบสองวันมันยังมันยังเหลือเวลาอีกเยอะอยู่นะครับผมโอเค มาครับผมเดี๋ยวเรามาที่ศึกดวลกันนะผมก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะผมศึกดวลรอบแปดทีมนะฮะก็เจอกับมิสเตอร์ท็อปแมนเหมือนเดิมนะครับผมผมเจอเขาตลอดเลยนะคือตัวตัวแบบตัวตัวโหดๆจะจัดจริงๆเนี่ยเขาอยู่ในศึกดวลฮีโร่หมดเลยนะครับผม สองคนนี้เลยนะครับผมก็ คู่แข่งเลยนะผมแต่ผม ฝั่งปีศาจเนี่ยผมว่าผมกินขาดนะครับผมยังไงผมก็กินขาดนะครับผมฝั่งปีศาจนะครับผมเออเพราะว่าผมปั้นฝั่งปีศาจอย่างเดียวเลยนะตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยว meta ปีศาจ ก็กำลังคลืบคลานเข้ามาแล้วครับผมไหนจะเกียโลเกียโลไหนจะยุงแดงอีกครับโอ้โห คือต้องเก็บเลยครับผมแล้วก็นกฟินิกอีกแต่นกฟินิกเนี่ยใครจะข้ามก็ได้นะฮะเดี๋ยวผม พาชมเกมที่ผมต่อสู้กับคุณวาซาบิให้ดูนะครับผมคือ เราเนี่ยมาเจอกันเร็วไปนะครับผม เรามาเจอกันเร็วไปนะครับผมคุณจานวาซาบิครับผม เรามาเจอกันเร็วไปความจริงเราเนี่ยจะต้องเป็นคู่ชิงนะครับผมไปครับผมเราไปดูการต่อสู้กันเลยนะฮะ เริ่มเกมมานะครับผมเป็นลมหายใจกดของ LUNGYUT นะฮะ LUNGYUT อยู่ฝั่งฝ่ายแดงนะปรับนี่แน่ เก้าแสนเก้านะมาดูหมัดโกเค็ตสึครับอื้อบึ๊บปับโป้งป้างห้าล้านสองนะครับโอ้โหอย่างโหดไปครับผมตีไปฮะ หายแทบทั้งแผงเลยนะครับผมดูโกเค็ตสึของคุณวาซาบิบ้างครับผมโอ้โหสามล้านสี่ครับผมก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับผม หมัดฮุกอาชูล่าเออโอ้โหครับผมก็เลือดไม่กระดิกเท่าไหร่เลยนะโอ้โหครับตอนนี้โดนต่อยครับผมนี่แน่ซัดไปหนึ่งดอกบัวร้อตีธรรมดาไปครับโอ้โหสะท้อนตายเลยครับผมด็อกเตอร์จีนัทนะฮะ โอเคครับผมก็เข้าสู่ turn ที่สองแล้วนะฮะไปครับผมหมัดโกเค็ตสึ สี่ล้านเก้าหายหมดเลยครับโอ้ดูด้วงครับผมด้วงนี่หายในพริบตาเลยครับผมด้วงครับโอ้ย มาครับผมลูกเตะราชันปั๊บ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 แหวะโอ้โห แตกไปดีครับผมสามล้านสาม damage นะฮะสำหรับโบลอสกรอบแดงตัวนี้ก็เป็นลูกรักของ LUNGYUT อีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมสำหรับโบลอสนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดู เอ่อรอบ แปดทีมคือมันค่อนข้างขาดอะครับผมแบบ คู่ต่อสู้สมน้ำสมเนื้อก็ ไม่มีเลยครับผมใครก็ได้ช่วยมาปราบทีนะฮะลมหายใจขดไปครับผมหนึ่งดอกครับผมมาดูมาดูโกเคสึดอกนี้ครับผม ห้าล้านเจ็ดครับผมโอ้ my god เฮ้ยแรงจัดเลยดูโกเคสึฝั่งของเขาบ้างนะฮะเบาะแบะเบาะแบะโอ้โหเบาครับผมแบบเบาครับไม่ตายสักตัวเลยครับผม โอ้โหนี่แน่นี่แน่มาดีครับยังไม่ตายนี่ลูกรักของ LUNGYUT ครับโบรอสตีไปหนึ่งดอกตามด้วยคาบุโตะตีไปหนึ่งดอกนี่ครับด็อกเตอร์จินัทอีกหนึ่งดอกครับผมมาลมหายใจโกดครับผมเว้าบุบแบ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 บนี่เนี่ยโอ้โหครับผมสองล้านเลยเหรอเมื่อกี้นี้ ไอ้ หายหมดไหมโอ้โห เหลือด้วงครับผมมาฟันไปหนึ่งดอกแฟะไม่ตายครับด้วงเขาไม่ตายครับมามา นี่แน่นี่แน่โอ้โหครับนี่ไงโดนฟันครับทีนี้เลยครับผมเป็นโบรอสต่อยธรรมดาครับผมต่อยธรรมดาล้านหกอะครับผมโอ้โห โหดเกิน โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูรอบชิงกันเลยรอบชิงกันเลยนะเจอมิสเตอร์ท็อปแมนนะครับผมไป มาเปิดด้วยลมหายใจกดของฝั่งตรงข้ามนะครับผมบุ๊บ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  เก้าแสนนะครับผมมาลมหายใจกด LUNGYUT บ้างนะครับปุ๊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 บเก้าแสนเหมือนกันนะฮะก็ติดกัดก่อนสามตัวเลยนะครับผม buff damage ให้โกเค็ตสึปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห หกล้านแปดครับผมโอ้โหแรงจัดๆเลยนะครับผม damage ของโกเค็ตสึ โอ้โหครับหกล้านแปดเนี่ย ฝั่งตรงข้ามมาสามล้านหนึ่ง damage ครับผมโอ้โหนี่แน่ตีเหรอตีเหรอไม่สะเทือนนะบอกเลย ตีแน่นี่แน่โบลอสลูกรักของ LUNGYUT ครับผมตีธรรมดาไปเรียบร้อยครับผมตายไปแล้วครับผมโดนด้วงต่อยนะฮะ มา โกเคสึ สี่ล้าน damage ครับผมเรียบร้อยนะฮะหายทั้งแผงหายทั้งแถบเลยนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมรับแชมป์มาครองนะครับผมสำหรับตัวเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์เนี่ยคือจะบอกได้เลยว่า โหดจัดๆนะครับผมขอย้ำนะเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์นะครับผมไม่ใช่เซิร์ฟแบบเริ่มแรกนะ สองหนึ่งศูนย์ครับผม เอาละครับผมทีนี้นะครับผมเราเนี่ยจะมาลองตีในโหมดไต่เขาดูนะผมจะมาตีคุณวาซาบิกับอ่า คนนี้นะชื่ออะไรไม่รู้นะผมจะมาลองตีดูนะสอง สองคนนี้ก็คือแบบตีกันไปตีกันมาครับผมชนะแพ้ก็สลับกันไปนะครับผมก็พลังอยู่ในโหมดไต่เขาเนี่ยแปดล้านเจ็ดกับของเขาเนี่ยเจ็ดล้านหกของคุณวาซาบิก็เจ็ดล้านสามนะครับผมโอเคแล้วขอไปจัดทีมนิดนึงก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าเรานี่จะไหวหรือเปล่านะฮะก็ต้องมาลองดูกันสักนิดนึงนะผมขอเอาเจ้า โบลอสหลบมาตรงนี้หน่อยนะหลบมาอยู่ตรงกลางแล้วกันนะครับไม่ดีนะเอาโกเคสึนี่แหละดีแล้วฮะ โกเคสึนะมันจะได้อ่าช่วยเป็นไม้กางเขนนะช่วยแบบ ช่วยให้เพื่อนได้ทนขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่าเอ๊ะมันของเขาทีมของเขาเดี๋ยวไปดูวิเคราะห์ทีมของเขาก่อนนะฮะทีมของเขามีโบลอสนะฮะมีโบลอสนี่คืออันตรายมากๆเลยนะครับผมถ้าด้วงเจ็ดดาวลุงเนี่ยติดไม่ติดไม่ย่อท้อนี่คือเรียบร้อยนะคือแพ้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองอ่าสลับดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะผมสลับด้วงไปไว้บนนี้ก็แล้วกันนะฮะสลับด้วงไปไว้ข้างบนนะแล้วก็เอา อ่าโกเคสึมายืนตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาโบลอสมายืนตรงนี้นะมันจะได้ช่วยให้เอ่อสองตัวนี้ยืนนานๆหน่อยนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะผมว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผมไปครับผมจังหวะนี้ไป โอ้โหต้องเสียเพชรด้วยนะครับมาดูกันครับผมว่าจะ ชนะหรือเปล่าโอ้โหเขาเอาโบลอสไว้บนด้วยนะครับผมโอเคผมพอได้อยู่นะ มาลมหายใจกดเข้าไปครับผมหนึ่งดอกครับผมมาหมัดโกเคสึปึกปักปึกปักโอ้โหห้าล้านแปดนะค่อนข้างแรงนะครับผมเนี่ยฟันไปหนึ่งดอกครับผมจังหวะนี้ยังไงฮะ ยังไงครับโกเคสึของเขามาแล้วครับผมปึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหสี่ล้านสี่ค่อนข้างแรงเลยเหมือนเขาจะไปปรับของปรับเกียร์มาหรือเปล่าครับเนี่ยมาดูครับผมผมจะทนไหวไหมเอ้าไม่ตายครับผม ไม่ตายครับผมมาติดไม่ย่อท้อนะฮะจังหวะนี้โบลอสตีธรรมดาไปหนึ่งดอกของเขาก็ติดไม่ย่อท้อเหมือนกันนะครับตีเนี่ยซ้ำด้วยดวงของ LUNGYUT ครับผมตายครับผมจังหวะนี้โอ้โหเขาใช้คอของยุงครับเกิดใหม่มาหนึ่งตัวครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะหมัดโกเคสึปึกปักปึกปักปึกปักโอ้โหตายหมดครับผมเหลือโกเคสึของเขาตัวเดียวนะครับผม นี่แน่นี่แน่โอ้โห แบะเรียบร้อยครับโอ้โหลุ้นชิบชิบเลยครับผมแบบลุ้นจัดๆเลยนะผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ชนะไปโอ้ชนะแบบเหนื่อยจัดเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาตีคุณวาซาบิดูกันแล้วกันนะครับผมว่าจะชนะหรือเปล่าโอ้โหผมลืมปรับตัวด้วยฮะคุณวาซาบิก็มีโบลอสเหมือนกันนะครับผมลองเอาโบลอสผมลองเอาด้วงไปรับแข้งเหมือนเดิมนะครับผมโบลอสไปรับแข้งของเขาเหมือนเดิมนะฮะมามัดโกแคซึโอ้โหห้าล้านหกครับผม damage เบาลงมาอีกนิดนึงนะเพราะว่าด้วงของคุณวาซาบินี่ค่อนข้างแบบ อึดมากๆเลยนะครับผมหมัดโกเค็ตสึของฝั่งตรงข้ามมาบ้างโอ้โหสามล้านห้าครับผมแรงนะฮะ มาครับผมหมัดฮุกอาชูล่าของฝ่ายตรงข้ามครับโป้งเข้าให้โอ้โหครับเลือดลดไปกระจึงหนึ่งโดนบอลอสตีธรรมดาครับผมโบลอส LUNGYUT ก็ตีธรรมดาไปบ้างครับผมโอ้โหครับ แลกหมัดกันไปครับคนละหนึ่งดอกมา มาครับผมมาครับผมมาโอ้โหครับสร้างร่างโคลนมาแล้วฮะหมัดโกเค็ตสึอีเน่สี่ล้านสี่ damage ครับผมโอ้โหมาฮะหมัดโกเค็ตสึครับผม สามล้านสามครับโอ้โหนี่ครับบัวลอยเขาได้เตะแล้วถ้าตายนี่ก็คือแพ้เอ้ยหลับตาแป๊บโอ้โหครับไม่ย่อท้อมาด้วง โอ้โหไม่ได้ด้วงเราเตะโกเค็ตสึเขาสบายครับผมลืมไปว่าด้วงเขาเนี่ยตายไปแล้วนะนี่แน่นี่แน่ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมครับ มา มาน่าจะหายหมดแล้วครับผมจังหวะนี้ อีแน่เรียบร้อยครับผมโอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับเกม One Punch Man ในวันนี้นะครับผมก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมถ้าเกิดชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมก็ เกม One Punch Man นี่เอ่อยังไม่ค่อยมีฐาน เอฟ ซี เยอะเท่าไหร่นะฮะยังไงก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมก็ยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย